คุยอะไรอ่ะไหนมึงจั่วมึง
เออเมื่อวานไงถามถามเมื่อวาน
ได้ยิน
จั่วหัว topic มา
ไง คือเมื่อวานนั่งส่องทวิตเตอร์โฟร์อีฟอยู่แล้วก็แบบ คือเดือดมาก
ใคร
เล่นกี่เพลงนะแปดเพลงปะ
อืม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 น่าจะแปด
อืม
งานแคทเมื่อวานนี้
ปะวะแปด
นี่นี่แล้วรู้เปล่าว่าแบบเมื่อเช้าใช่ไหมก็คือ
อืม
ไปที่โต๊ะกลมแล้วก็พี่โบ๊ทก็คือมาแบบ เออเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานไปงานโฟร์อีฟมาแล้วก็แบบ เวทีเขาเดือดมากอะเดือดจนกูอยากมาเตือนพวกมึง
พี่โบท
แบบ
แบบพวกมึงเตรียมซ้อมดีนะ
ซ้อมเยอะๆนะ
ไม่ทำได้อยู่แล้วแหละแอนลาทำได้อยู่แล้ว
งานงานแคทอะพวกมึงซ้อม
อืม
นะกูเห็นโฟร์อีฟแล้วกูอดใจไม่เตือนพวกมึงไม่ได้
แรง
ทำได้อยู่แล้ว อืม อย่าไปกลัวเน้นม่วนเราปล่อยจอย
หรอ
อืมปล่อยใจ
เคยเห็นเคยเห็นพี่จูปล่อยจอยปะ
โอ้
ทำไมอ่ะ
ของจริง
คือไม่เอาเลยนะพี่จูอะปล่อยจอยอะ
จริงเหรอ
ยืนนิ่งเลยยืนเลยยืนเลย
ยืนยิ้มอย่างเดียวเลยคนเนี้ย
อุ๊ยเหมือนกูเลย
อ๋อเหรอเหมือนกันเหรอ
ใช้เซนเตอร์
ไม่ใช่ center ด้วยอยู่ข้างๆแต่ว่า
ไม่ใช่เซนเตอร์ด้วย
จริงปะเนี่ย
ยืนยิ้ม ส่งยิ้มให้
ไม่ว่าจะริมไม่ว่าจะข้าง เก็บทั้งสนามเก็บทั้งสนาม
วันนี้เขาม่วนตลอดเวลา
เออมันเป็นเรื่องของแบบนะ moment อะเออ moment นั้นๆไง
มันเป็นตำแหน่ง leader เหรอ
นี่นะตอนนั้น ไม่มันอาจจะแบบ moment นั้นเราอยากจะแบบดื่มด่ำกับแบบบรรยากาศก็ได้ไม่รู้
อ๋อ เนาะ ดื่มด่ำไม่เผื่อพวกกูเลย
<laughs>
หยอกหยอกหยอก เนี่ยเดี๋ยวแฟนคลับพี่จูก็มาด่าอีก
ก็หยอกพอปุบพอไปเปลี่ยนเรื่องเดี๋ยวทัวร์ลง
พอพอกรุบกริบพอกรุบกริบ
อืมเดี๋ยวทัวร์ลงไป
มาว่าถึงเรื่องพี่มายดีกว่า
ทำไมคะ
คือได้ข่าวว่าปีนี้พี่มายอายุยี่สิบห้า
ไม่ใช่ค่ะหนู
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อายุอายุเท่าไหร่นะ
รู้
นายกูพูดที่สาม
รู้จักกันแป๊บเดียวอายุอายุแบบเท่ากันแล้วเหรอ
เออถ้ายี่สิบห้ากูเท่าพี่เจษแล้วนะ
เออ
ยี่สิบห้าแล้วเหรอบ้า
ยังยังอีกอีกอีกกี่เดือนวะ ปลายปลายปลายปีปลายปียี่สิบห้า
ปีนี้พี่ยี่สิบห้าเหรอ
เฮ้ยใจเย็นมันก็แบบเกินไปหรือเปล่า
จริงวะเนี่ย
จริง
โอ้ my god จริงวะเนี่ย
ไปไหนมันมันมันเกินไปหรือเปล่านะมันแบบ
ผมนึกว่าพี่ยี่สิบสี่ปีเนี้ย
เขาเรียกว่า เกิดปลายปีไงคือจริงๆแล้วเนี่ยปีนี้ยี่สิบห้าใช่ปะคำพูดมันดูเหมือนแบบยี่สิบห้าปีนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะกูเกิดตอนธันวาเว้ยซึ่งมันแบบแม่งต้องตั้งสิบสองเดือนกว่ากูจะยี่สิบห้า จริงๆแล้วกูควรจะเป็น
ไม่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าพี่เจก็เกิดเก้าเจ็ดไงมันก็คือยี่สิบห้าป่ะ
ก็ใช่เออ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 โอเคโอเคยี่สิบห้าก็ได้
ก็คือยี่สิบห้าคือยี่สิบห้าไง เออยี่สิบห้าคือยี่สิบห้าอืมแค่นั้นแหละ
อืม
พี่มาเกิดเท่าไหร่นะ
หืม ฉันเกิดมิถุนา
ปี
กลางปีกลางปีนายท่อออมปะใช่ไหมนายก็ยี่สิบสองใช่ปะ
ใช่ ใช่
ได้ข่าวว่าเธอกำลังจะเกิดเหรอ
กำลังจะเกิดใช่
โอเค ไม่ไม่พูดต่อแล้วกันเดี๋ยวมาดูแย่
ไม่ ถามพี่ไม้เกิดปีอะไร
คือ คือ
ฮะ
เกิดปีอะไร
ใครฉันเหรอ
ใช่
เก้าเก้าไง
จริงไม่ต้องห่างกันปีเดียวเหรอ
ใช่เราห่างกันปีเดียวไหน
จริงปะเนี่ยเออจริงป่ะไม่
จริง
นึกว่าห่างกันสองปีตลอดเลย
อุ๊ย
อุ้ยแรงปะ
เออ
แรงมาก
เนี่ย เหมือนเอาทัวร์มาลงกูเลยตอนเนี้ย
ได้ไหนใกล้ใกล้วันเกิดมึงแล้วนะใกล้วันเกิดมึงแล้วนะได้
ใกล้แล้วนะได้
ได้
โอ้ย
ไหน
สองเดือนสามเดือนตอนเนี้ยผมทำตัวดีๆเลย คือไม่มีใครแกล้งผมได้
เออ
อะไรเนี่ยว่าจะซื้อของขวัญให้อยู่นะไหนไม่ซื้อแหละ
โอ้ยตัวเต็งเลย
อืมอยากได้แมวอ่ะ
มันเลี้ยงได้เหรือ
ขอเอางี้ได้ปะอยากได้แมว ตัวสีขาว
มันเลี้ยงได้มันเลี้ยงได้เหรือ
ใครเลี้ยงได้
มึงอ่ะมันมีที่เลี้ยงหรือ
เลี้ยงได้ ก็ให้มันอยู่บ้าน
ไม่มึง มึงมีเวลาเหรอมึงจะเลี้ยงได้เหรือ
มี
ไม่เอาอ่ะ
ก็เอาแมวไปฝากล็อกเก็ตพี่เจษไว้ด้วย
ล็อกกี้ล็อกกี้
อ่ะแล้วก็แล้ว
อ๋อล็อกล็อกกี้ขอโทษขอโทษ
มึงก็เอาภาระไปให้เขาเนาะ
ล็อกกี้ ล็อกกี้นี่คือเดินไปเดินมานะตอนนี้เนี่ยเนี่ยเดินเดินเดินมองหน้าเดินมองหน้าอยู่
พี่อยู่กับล็อกกี้ปะ
ใช่
อุ๊ยล็อกกี้น่ารัก
มันเบื่อพี่ยังอะ
ฮะมันก็แล้วแต่อารมณ์บางอารมณ์ก็คือแบบวิ่งเข้ามากัดเท้าบางอารมณ์ก็ไม่สนใจบางอารมณ์ก็เออเดาไม่ค่อยถูกอ่ะแล้วแต่อารมณ์แต่ชอบแบบ
เหมือนพี่ว่าที่ผมเข้าไปเล่นด้วยพี่ก็ไม่ไม่ไม่สนใจผมปะ
เฮ้ยมันมันมันเกินไปหรือเปล่าฮะเราบางทีเราก็เนี่ยมันไม่จริงไงปกติเราก็สนใจตลอดไงนึกออกปะ
ได้
พี่เจด
อืม
พี่เจดพูดเก่งขึ้นนะทำไมโซโซมันหล่อหลอมเหรอหรืออะไรอะ
มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมาอยู่แอตลาสแล้วมันดันแบบสนิทกับแบบเขาเรียกใครนะไอเออร์วินกับไออะไรสมคิดอ่ะเออสองคนนั้น
อ๋อ
อืมพี่จะพูดตรงเลยว่าสองคนนี้มันพูดมากแค่นั้นแหละ
เอ้ยเราไม่ได้พูดเลยนะคือแค่บอกว่าเราได้มีโอกาสพูดคุยมากขึ้นละกันอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเอ้ยเรียนรู้จากเขาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อืม
ไม่ชมอะไรบ้างก่อนนะพูดเก่งขึ้นนะ
<laughs> ไหนหรอ
อืม
ไหนพูดมาอย่างนี้ไม่ตลอดไม่ใช่หรอไหนก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
เอ้ยไงละ
แรงปะ
ละล่าสุดอะล่าสุดดูไอพวกเราตอนที่ถ่ายไอ
อืม
Candy Pop อะมึงลองกลับไปดูเว้ย
ป๊อป
โคตรเขินตัวเอง
แคนดี้ป๊อปคือรายการแรกเลยปะ
เออคือแบบต้องกลับไปดูคือแบบเออคือคือเห็นความแบบความมาไกลอะ
ผมจำได้อย่างเดียวคือแนะนำตัวมันห้ารอบจนพี่ก้องกระทืบแม่
เออ ใช่
แนะนำตัวให้พร้อมสักที
หืม
พี่ใหม่
หืม
พี่ใหม่มีชื่อด้อมของตัวเองปะ
อะไรนะ
พี่ใหม่มีมีชื่อด้อมของของตัวเองปะ
เอาจริงๆปะนี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ชื่อด้อมหรือเปล่าแต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่ช่วงวันเกิดอ่ะเออเออช่วงวันเกิดแหละที่แบบแล้วแล้วนี่ได้ของขวัญเยอะมากแล้วก็เลยแบบแซวว่าขอบคุณนะคะโอ้พวกเธอมาสุลต่านนั่นแหละแล้วเหมือนเขาเอาไปใช้เว้ย
ฮะ
จริงปะเนี่ย
คือแบบฮะจริง
พูดอะไรมันคือมันคืออะไรนะ
สุลต่าน
สุลต่าน
อืมแต่ว่าฉันก็ไม่แน่ใจว่าเขาเอาไปใช้จริงหรือเปล่าฉันก็ตลกดีอืมอุ๊ยในแถบมีคนถามว่าไนท์กับมายรู้จักกันได้ไงเล่าให้ฟังหน่อยน่ากลัวมากน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
อะไรนะกระตุกอะ
เมื่อกี้อ่านในแท็กมีคนถามว่าไนท์กับมายรู้จักกันได้ไงเล่าให้ฟังหน่อยนะคุณสมคิดเชิญ
เรียกกันได้ไง
อืม
เรียกกันได้ไง
เฮ้ยน่ารู้จักกันปีไหนวะนานมากแล้วอะตัวกระเปียกตอนนั้นไนท์ตัวกระเปียกอยู่เลย
เอ่อ
เฮดไอปะเฮดไอ
เอ่อรู้จักกันได้ไงหรอ
แต่ตอนนั้นมึงยังนับว่ามึงมึงไม่รู้จักกู
ไม่รู้
ไหน
ไม่รู้ว่ารู้ไหมจำไม่ได้
อ้าไหนกู
มีอ๋อนี่ก็มีพี่บอสไงแนะนำว่านี่ทีมพี่
อ๋อเออใช่ใช่ตอนี่นู้น
น นี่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 ก็เลยรู้จัก
ใช่ก็เลยรู้จักแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้สนิทปะแค่แบบเออรู้จักออนไลน์
ไม่สนิทแต่ได้ไม่ชอบ
หรอกูก็ไม่ชอบมึงนะ
อืมโอเคเสมอภาค
เยสเบอร์
ผมกะจะมาคุยแค่ยี่สิบนาทีไว้ยแล้วคนก็เข้ามาไม่หยุดเลยหมายถึงโจพี่แล้วก็พี่ใหม่อืม
อ้าวตอนแรกนายนายนายไปเรื่อยเหรอตอนแรกอะ
ไปเรื่อยดิ
อ้าวอุ๊ย
ถ้าจะออกตอนเนี้ยมันจะเด้งหมดเลยปะ
ใช่ค่ะ
เพราะเป็น host เหรอ
ใช่
งั้นยก host ต่อได้ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวแต่
เดี๋ยว
คือแฮชแท็ก
ใจเย็นไม่ถ้าถ้าถ้าในถ้าในปิดก็ออกเหมือนกัน
มาคุย แล้วถ้าเป็นสม ไม่นึกสภาพอะแล้วคือชื่อว่าสมคิดมาคุยแต่เข้ามาคือ เจ ที อะ <laughs> หรือเป็นทีอะ
อ๋องั้นเปลี่ยนแท็กให้เอาไหม
สมสมคิดฝากไว้จ้าอย่างเงี้ย
โอ้ยโควิด
เธอคุยปะเนี่ย
ก็เพิ่งเจอกับไหนอะ
อุ้ย
อืม
น่ากลัว
อืม
ตายคนเดียวไหม
กดไปขอนแก่นนี่ร้องไห้นะ
ไม่ ไม่ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
ก็ดูแลตัวเองดูแลตัวเอง
ตอนเล่นกี่ไปเจอขอนแก่น สิบสี่เพลง
หน้าที่การงานอีกมากมาย
หึ
ก็ดูแลตัวเอง
ขอนแก่นแล้วเล่นอ๋อขอโทษขอโทษ
อ่ะคุยกับใคร
ขอโทษขอโทษ
คุยกับใคร
เอาใหม่เอาใหม่
คุยกับใคร
เอาใหม่พูดใหม่พูดใหม่
ไม่ว่าไงนะ
อ๋อก็บอกว่าก็ดูแลตัวเองค่ะหน้าที่การงานอีกมากมายนะคะแอดลาส
งุยพี่ไม้บอกดูแลตัวเองอะ
อุ้ยเดือนหน้าว่างทั้งเดือนเลย
งุ ย
แล้วดูแลเต็มที่เลยเดือนหน้า
ดูแลตัวเองจ้ะ
<laughs>
จริง
ไปแล้วไปแล้วได้ไหมไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ได้สิได้สิไปเลยไปเลย
แยกย้าย
บ๊ายบาย
สวัสดี
บายคน
สวัสดีครับทุกคน เราจะจากลากันไปเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีโดยสวัสดิภาพ ขอให้ตื่นมาท้องฟ้าแจ่มใส ตื่นมาท้องฟ้าจำลองนะครับ แล้วก็ เอ่อ ไว้เจอกันเมื่อมีโอกาสนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับ แปดหมื่น ฟอลนี้ แล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด จะทำงานตั้งใจโคตรๆในการทำงานนะครับ จะตั้งใจ ซ้อมเต้นซ้อมร้องให้ดีขึ้นนะครับ รักทุกคนเสมอ ตลอดเวลาเลย แล้วก็ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย